สวัสดีครับพี่น้องครับ พูดจาภาษาวัวมาแล้วครับ วันนี้ผมจะพาพี่น้องมาเอาความรู้มาเอาวิชา แล้วก็ที่สำคัญคือมาเอาอาชีพเลยฮะ ที่นี่ทำเป็นอาชีพมา เกือบ 20 ปีแล้ว นะครับ เลี้ยงแบบไหนวิธีการเลี้ยงแบบไหนขายที่ไหน นะครับดูแลยังไงนะครับผสมพันธุ์ยังไงวันนี้ เอาครบเต็มรูปแบบกันเลยนะฮะก่อนอื่นมาทำความรู้จักกับเจ้าของฟาร์มกันก่อนครับผม สวัสดีครับเฮียครับ
สวัสดีครับ
ครับผมเฮียแนะนำตัวนิดนึงครับ
สวัสดีครับผมกิจจาแก้วรุ่งเรืองนะครับ ฟาร์มนะครับชื่อกอรุ่งเรืองฟาร์มนะครับอยู่ที่267หมู่4นะครับตำบลมะขามคู่ อำเภอนิคมพัฒนาจังหวัดระยองนะครับเบอร์โทรผมนะครับ081 623 9971ครับ
ครับผม ติดต่อได้ทางไหนบ้างครับฟาร์มเฮียครับ
ที่ฟาร์มเนี่ยต้องบอกว่าเบอร์โทรศัพท์ผมสะดวกสุดนะครับตอนนี้
ครับได้ครับผม
นะครับอย่างที่แจ้งไปเมื่อสักครู่นี้
ครับย้ำอีกทีหนึ่งฮะ
081ครับ
ครับ
623 9971ครับ
ครับเดี๋ยวพี่ผมจะขึ้น เบอร์โทรใต้คลิปให้เลยนะครับพี่น้องครับเพราะว่าคลิปนี้เนี่ยรับรองพี่น้อง ได้รับความรู้เต็มอิ่มแน่ๆนะครับแล้วก็ สามารถทำเป็นอาชีพได้เลยเอาละครับเฮียเริ่มเลยครับ ของเรา เลี้ยงมากี่ปีแล้วเฮีย
วัวที่เราเลี้ยงมาต้องบอกว่าเราเลี้ยงมาประมาณสัก10กว่าปีแล้วครับ
ครับ
เริ่มต้น เราก็ลองผิดลองถูกมาหลายๆที่นะครับจนมาจบที่การเลี้ยง
ครับ
สายพันธุ์เนื้อ
ครับ
นะครับสุดท้ายก็คือเลี้ยงที่สายพันธุ์เนื้อ
ครับ
เลี้ยงแล้วเราขายได้
ครับ
ในราคาที่เป็นปัจจุบัน
ครับ
แล้วเราโอเคอยู่
ครับ ตอนนี้ทั้งหมดมีกี่ตัว
วัวตัวนี้แม่พันธุ์เรามีวัวทั้งหมดในฟาร์มตัวนี้ประมาณ100นะครับโดยประมาณนะครับผมไม่ได้เช็คที่แน่นอน
ครับ ครับน่าจะร้อยเกินร้อยผมว่าเกินร้อยนะฮะเท่าที่เห็นเดี๋ยวผมจะพาพี่น้อง
ครับ 100ต้นๆ ครับ
เดินทัวร์แนะนำคอกนะแต่ว่าก่อนอื่นเนี่ยผม จะคุยกับเจ้าของฟาร์มก่อนว่าความเป็นมาเป็นยังไงทำไมถึง มาจบวิธีการแบบนี้นะครับแล้วก็ตอนนี้เห็นบอกว่ารับหน้าที่ประธานกลุ่มด้วยใช่ไหมครับ
ครับผมคือ
เป็นประธานกลุ่มอะไรฮะ
ตอนนี้ผมเป็นประธานกลุ่มทาจิมะระยองนะครับ
ครับ
เราก็จะมีสมาชิกในจังหวัดระยองนะครับที่เลี้ยงวัวสายพันธุ์เนื้อที่แบบเดียวกันนะครับไม่ว่าจะเป็นอย่างที่ผมเนี่ยอำเภอนิคมพัฒนาอำเภอบ้านฉาง ที่ตะพงที่บ้านค่ายที่เมืองก็จะมีหมดนะครับสมาชิกเรามีก็เกือบ30รายนะครับ
ครับ 30รายเนี่ย ถ้าเกิดว่า พี่น้องเกษตรกรรายใหม่หน้าใหม่อยากจะเข้าร่วมเป็นสมาชิกด้วยเนี่ยมีกฎกติกายังไงบ้างครับ
อ๋อทางเรายินดีนะครับคืออยากให้มาดูวิธีการเลี้ยง อันดับแรกเลยต้องมีใจรักจริงๆแล้วมาดูสมาชิกที่ใกล้ท่านอยู่ที่ไหนท่านถามผมได้ว่าสมาชิกที่เลี้ยงกลุ่มผมเนี่ยอยู่แถวบ้านท่านมีไหมจะให้ไปดูก่อนนะครับแล้วก็ ไปดูหลายๆที่แล้วก็มานั่งคุยกันเราก็จะมีใบสมัครให้สมัครเป็นสมาชิก มีขั้นตอนอยู่ครับ1 2 3 4นะครับเราไม่ปิดกั้นอยู่แล้วครับ
ครับ ครับ เอาละครับเนี่ยฮะแนวทางอีกช่องทางหนึ่งนะครับสำหรับพี่น้องเกษตรกรที่อยากจะ พูดง่ายๆว่าอยากมีคำถามว่าเลี้ยงแล้วขายที่ไหนเลี้ยงแล้วใครรับผิดชอบถ้าเกิดเลี้ยงแล้วไม่มีคนซื้อจะทำยังไงที่นี่มีคำตอบครับเฮียครับ
สำหรับ สมาชิกกลุ่มทาจิมะระยองของเรานะครับต้องบอกว่า เราเป็นการ ทำงานร่วมกันระหว่างเกษตรกร ทั้งจังหวัดระยองนะครับแล้วก็ที่สำคัญต้องขอบคุณธกสนะครับธกสระยองรวมทั้งอย่างที่ผมอยู่เนี่ยธกสสาขานิคมพัฒนาเป็นเหมือนเป็นพี่เลี้ยงสนับสนุนเรื่องเงินทุน
ครับ ครับ
นะครับแล้วก็ปลายทางที่เราขายก็คือสุรสิงห์ฟาร์มที่บ้านค่าย
ครับ
โดยอาจารย์วิบูลย์
ครับ
ครับ
ตรงเนี้ยเห็นบอกว่าทำ MOU คือยังไงบ้างฮะอธิบายให้เกษตรกรทั่วไป ให้เข้าใจนิดนึงครับ
คือแต่ก่อนเนี่ยเกษตรกรจะมีปัญหาในเรื่องว่าเมื่อผลิตวัวแล้วเนี่ย จะไปขายที่ไหนราคาจะได้ราคาดีไหมจะโดนกดราคาไหม ทางกลุ่มเราเนี่ยก็เลยทางธกส.มีโครงการแล้วก็เรียกคุยกันทั้ง3ฝ่าย โดยธกส.สุรสิงห์ฟาร์มแล้วก็สมาชิก มาคุยกันว่าทางสุรสิงห์ฟาร์มเนี่ยจะรับซื้อในราคาที่เป็นธรรม เราจะทำ MOU ไว้นะครับแล้วก็ชั่งเป็นกิโลนะครับไม่จำเป็นไม่ได้ดูเขาว่าตัวนี้ราคาเท่าไหร่คือเราชั่งเป็นกิโลคือ แฟร์กันนะครับเลี้ยงวัวดีมีคุณภาพก็ได้ราคาดี นะครับแล้ว
ครับ
สุรสิงห์ฟาร์มตั้งเป้าไว้ซื้อกับกลุ่มเราเนี่ยปีละ800ตัว
ครับ
ลูกวัวต้นน้ำเนี่ย800ตัวต่อปีแต่เราเองตอนนี้ที่เราส่งให้กับสุรสิงห์ฟาร์มไปทั้งหมดเนี่ยเราเลี้ยงมาประมาณ
ครับ
3-4 ปีเนี่ยเราเพิ่งส่งได้ประมาณสัก150ตัว200ตัวเท่านั้นเอง
ต้นปีนี้สำหรับปีนี้ใช่ไหม
แล้วปีหนึ่งก็ไม่ถึง100ครับปีนี้ก็ยังได้แค่
อ๋อ
ไม่ถึง 100ยังขาดอีกเยอะ
ครับครับ คือกลุ่มเนี้ยกลุ่มของเราเนี่ย ทางสุรสิงห์ฟาร์มเนี่ยให้โควต้ามา800ตัวแต่เราทำได้แค่
นะครับ ปีหนึ่งแค่หลักร้อยไม่กี่ร้อยครับ
ไม่กี่ร้อยยังไม่ถึงเป้าหมายที่เขาตั้งไว้ให้ฉะนั้นพี่น้องท่านใดสนใจ เอาแบบสนใจจริงๆนะครับอยากจะเข้ามาเยี่ยมมาชมมาศึกษางานดูงานที่เนี่ย ยินดีต้อนรับไหมครับ
ยินดีต้อนรับครับแต่ว่าให้ผ่านช่วงนี้ไปก่อน
ครับผม ครับ
นะครับแล้วก็อย่างที่บอกว่าเอ๊ะทำไมเราทำ MOU ไว้คือสุรสิงห์ฟาร์มเนี่ย เขาจะซื้อในวัวที่ เขากำหนดหรือว่าเขาอยากได้เขาต้องการแบบไหนเขาจะบอกเราเช่นแม่พันธุ์พื้นฐานต้องมีเลือดยุโรป
ครับ ครับ
50%
ครับ
แล้วผสมน้ำเชื้ออะไรมาจากไหน
ครับ ครับ
นะครับอย่างผมเนี่ยเขาแนะนำให้ผสมน้ำเชื้อวากิวนะครับโดยน้ำเชื้อได้มาจากกรมปศุสัตว์
ครับ
ซึ่งเป็นน้ำเชื้อที่เราไม่ต้อง เสียเงินซื้อ
ครับ
แล้วผู้ซื้อเขาต้องการ ซึ่งเราก็พอใจ
ครับผม
นะครับ
เอาละครับ น่าจะพอได้ความรู้แล้วทีนี้ผมเฮียพาผมทัวร์ฟาร์มนิดนึงครับว่าโซนแต่ละโซนเนี่ยเรามีอะไรบ้างแบบไหนบ้าง
อ๋อยินดีครับ
นะครับเอาผมเริ่มจากนี่เลยฮะสวยๆเนี่ยครับ
ครับ
อันนี้พันธุ์อะไรครับ
บรังกัสครับตัวนี้เป็นวัวเพศเมียนะครับซึ่งผมได้ลูกไว้แล้ว รู้สึกว่าผมผสมไป 4-5 ครั้งแล้วมันไม่ติด
ครับ
ผมก็เลยเอามาขุน2ตัวก็คือเพิ่งเริ่ม
ครับ ครับ
ขุน2ตัวนี้เป็นตัวแรกตอนนี้ใช้เวลาขุนมาประมาณสัก 7-8 เดือนแล้ว
ครับ
นะครับ
เป้าหมายคือ อยากได้กี่กิโลฮะ
ก็คือผมมันมีอยู่2แบบก็คือ1คือผมต้องขุนให้ได้ ประมาณ1ปีนะครับแล้วน้ำหนักเนี่ยก็คือขึ้นอยู่กับโครงสร้างวัวแต่ชุดนี้น่าจะได้ถึง700โลครับ
ครับตัวนี้คือเขาตั้งเป้าให้เราหรือว่าเราตั้งเป้าเองฮะที่
อันนี้เป็นเป้าของเราครับแต่ว่าสหกรณ์เครือข่ายโคเนื้อหรือแม็กบีฟเนี่ยที่เขาต้องการวัวที่ขุนแล้วเนี่ยเอาไปแปรสภาพแล้วได้เกรดไขมันแทรก3 ขึ้นไป
อ๋อ ครับ ครับ ครับผม
ครับเนื้อมันจะมีคุณภาพนะครับแล้วเราก็ขายได้
โอ้ ครับ ครับ เอาละครับพี่น้องตามผมมาอีกโซนหนึ่ง เนี่ยฮะถัดกันมานี่โซนนี้เป็นโซนอะไรครับเฮีย
ก็จะเป็นแม่พันธุ์ทั้งหมดนะครับเป็นแม่พันธุ์พื้นฐานส่วนใหญ่แล้วนะครับ
ครับ
แล้วก็จะมีออกลูกบ้างก็จะให้กินนม
ครับ
กินนมแม่เขาอยู่ก่อน
ครับผมนี่คือโซนเลี้ยงลูก <coughs> เลี้ยงลูกเป็นแม่พันธุ์
นะครับ เป็นแม่พันธุ์หมดเลย ใช่ครับ ใช่ครับ
อันนี้คือสายอะไรนะเฮีย
ตัวนี้ก็คือเป็นผมต้องเรียกว่าเป็นพันธุ์กำแพงแสนนะครับในตัวเขาเนี่ยจะมีสายพันธุ์ยุโรปเนี่ย
ครับ
50%
ครับ
บราหมัน 25%
ครับ
แล้วก็วัวพื้นเมือง 25%
ครับผม
นะครับ
ครับพี่น้องตามผมมาเรื่อยๆฮะมันมีประมาณ100 กว่าตัวนะครับแล้วก็แบ่งเป็นหลายโซน นะครับแล้วก็มาดูโซนข้างล่างนี่อีกนิดนึงแล้วโซนนี้นะครับเฮีย
อันเดียวกันครับครอบทะลุถึงกัน
อ๋อเป็นคอกเดียวกันก็คือว่า
ใช่ครับ
มีสองห้อง
ใช่ครับ
นะครับเป็นห้องใหญ่ๆ
มันจะเป็นรางอาหารใช่ครับ
เนี่ยครับ
แต่อันนี้เราจะกั้นห้องไว้เล็กๆนะครับเพื่อให้ลูกวัว เขาเข้ามากินอาหาร
ครับ
จะได้ไม่โดน ตัวแม่แย่งนะครับเราจะตักให้เช้าให้เย็นนะครับ
นี่ครับ ครับนี่ใครจะลอกเลียนแบบก็ได้นะครับนี่ก็คือแบบ
ง่ายๆครับ
ห้องเล็กๆสำหรับเจ้าตัวเล็ก
ใช่ครับ
นะครับกินอาหารได้สะดวกก็คือกั้นแบบนี้ให้ตัว ตัวเขาเนี่ย
รอดเข้ามาได้
รอดเข้ามาได้แต่ว่าวัวตัวใหญ่ไม่สามารถเข้ามาได้นะครับก็จะได้กินอาหารได้อย่างเต็มที่
ครับ
นะครับผม
ประหยัดนมแม่ด้วยแม่จะได้ไม่โทรมมากนะครับลำตัวก็สมบูรณ์ด้วย
ครับนี่ก็ เป็นรางอาหาร
แต่จริงต้องเราจะให้อาหารข้นช่วงเช้าช่วงเย็นนี่เขาจะกินอาหารข้นหมดแล้ว
ครับผม
พวกนี้
เดี๋ยวเรื่องอาหารเดี๋ยวผมคุยตอนจบดีกว่าว่ามีอะไรบ้าง
ได้ ได้ครับ
แล้วก็เรื่องน้ำเนี่ยฮะก็ระบบประปาก็เป็นลูกลอย
เราก็ใช่ครับเราก็ทำง่ายๆ
ครับผมเนี่ยฮะ
เมื่อวัวกินน้ำปุ๊บน้ำก็จะเติม
ครับ
นะครับพอได้ระยะหนึ่งมันก็ตัด
ครับผมเนี่ยง่ายๆเลยนะฮะ
นะครับก็อยู่ลักษณะนี้ ครับ
นะครับผมเนี่ยครับ เอาละครับมาอีกฝั่งหนึ่งก็คือ ตรงนี้น่าจะเพิ่งคลอดใช่ไหม
ใช่ครับได้
อ๋อ
วันนี้วันที่2
อ๋อเพิ่งคลอดได้2 วัน
ครับ
นี่คือ เหมือนกันแม่พันธุ์เหมือนกันใช่ไหมกำแพงแสน
ใช่ครับ ใช่ครับ
ลูกเขาละทำไมเป็นสีนี้ฮะ
อันนี้พันธุ์วากิวครับน้ำเชื้อของหน่วยทหารพัฒนานะครับ
อ๋อ ครับครับครับ
พ่อเป็นชื่อยูตะ
ครับ
นะครับเพิ่งคลอดได้เมื่อวานนี้เอง
ครับผมครับผม
ยังร้อนๆยังหอบๆอยู่หน่อย
ครับ
ฝั่งนี้ก็เป็นแม่พันธุ์เหมือนกัน
ครับนี่ก็
แต่ ผมขอแนะนำตรงนี้แล้วกัน
อ่ะไปเลยครับ
นะครับ เพราะหลักแล้วผมเลี้ยงต้นน้ำก็จะเลี้ยงแม่พันธุ์เป็นหลัก
ครับ
นะครับ อย่างเช่นคอกนี้
ครับผม
คอกที่6ผมเพิ่งพากนมไว้ นะครับตรงนี้
อืม นี่คือโซนหย่านมใช่ไหม
นะครับ ใช่ครับประมาณ 5-6 เดือนนะครับผมก็จะพากนม
ครับ เนี่ยฮะมาถึงแล้วครับนี่ครับ
แล้วก็จะให้เขากินอาหารเยอะหน่อย
อืม นี่คือโซนหย่านมมีทั้งหมดประมาณ
10 ตัวมั้งครับ
2 4 6
9 ตัว
9ตัวเดี๋ยวไปดูอาหารเขานิดนึงครับว่าเขากินแบบไหน
ก็จะกินคล้ายๆกันแต่ว่าเราจะให้อาหารข้นเยอะหน่อย
อ๋อก็เนี่ยแหละฮะคือโซนนี้จะเป็นอาหารข้น ทั้งนั้นเลยใช่ไหม
ครับทั้งสองฝั่งเลยเราจะให้สองฝั่งเลย
ครับ
ที่เรากั้นแล้วนะพอดีว่าเราต้องเอารถเข้าไปตักอะไร
ครับ
ปกติเราจะเปิด
ไซส์เนี้ยอีกประมาณกี่เดือนแล้วเฮียเนี่ย
ก็ผมเพิ่งหย่านมมาได้สัก2 อาทิตย์เอง ก็ประมาณ 5-6 เดือนรวมๆกันนะครับโดยประมาณ
5-6 เดือน ครับ
5 เดือน 6 เดือนมีครับ
ครับแล้วอีกนานแค่ไหนถึงจะขายได้
ผมก็จะเลี้ยงไปก่อนแล้วก็ดูความสมบูรณ์เขานะครับ
ครับ
สมมุติว่าเลี้ยงไปอีกสัก 3-4 เดือน
ครับ
เราจะดูว่าตัวไหนเราจะแยกตัวผู้ตัวเมียแล้วตอนนี้ผมรวมกันอยู่
ครับ ครับ
พอได้อีกพอเริ่มโตปุ๊บเนี่ยผมจะแยกตัวผู้อยู่คอกหนึ่งตัวเมียอยู่คอกหนึ่ง
อ๋อ
เดี๋ยวเชิญด้านนี้นะครับ
ครับผม พี่น้องตามผมมาเลย
มีชื่อ ฟาร์ม
นี่นิดนึงนี่ฮะ กอรุ่งเรืองฟาร์มนะครับ มาอีกฝั่งหนึ่ง
นี่เป็นลานตากที่วัว
อ๋อตรงนี้จะเป็นลานตากขี้วัวนะครับเนี่ย นี่ครับ อ่ะ โซนนี้ก็จะเป็นแม่เลี้ยงลูกเหมือนกัน
แม่พันธุ์เหมือนกันใช่ครับแม่เลี้ยงลูกเหมือนกัน
นะครับ นี่ก็แม่เลี้ยงลูก นี่ก็ใช้รถไถ เนี่ยฮะรถไถตักขี้ออกไปตาก นะครับ ที่นี่ขายเป็นกระสอบ
ใช่ครับกระสอบใส่อาหาร30
ครับ
โลครับเต็มกระสอบ50 บาท
ครับกระสอบใส่อาหาร30โลกระสอบละ50ซื้อมากซื้อน้อยก็ขายใช่ไหม
ใช่ครับกระสอบเดียวก็ขายครับ
ครับกระสอบเดียวก็ขายที่นี่ไม่ได้เลือกไม่ได้แบ่งว่าใครซื้อมากซื้อน้อยนะครับ ยินดีต้อนรับ นะครับ ทุกคนที่จะเข้ามาซื้อขายที่นี่เฮียบอกยินดีต้อนรับเลยเอาครับโซนนี้ครับ
ครับ โซนนี้ก็คือจะเป็นโซนที่หลังจากที่เราหย่านมแล้วเนี่ยพอเริ่มประมาณสัก 8-9 เดือนเนี่ยวัวเริ่มโตผมก็จะมาแยก
ครับ
อย่างยกตัวอย่างคอกเนี่ยเป็นคอกตัวเมีย
ครับ
ตัวนี้มันตัวใหญ่หน่อยพอดีว่าเขาผอมผมเลยเอามารวมไว้
อ๋อครับผม
ตอนนั้นจะเป็นรุ่นๆหมดสาวๆ
ครับ
นะครับแล้วตัวนี้จะเป็นตัวผู้
ครับผม
ตัวผู้
โซนนี้เป็นโซนตัวผู้
จริงจริงๆแล้วทั้งก็อยู่ทั้งคอกเลยแต่นี่เราไล่วัวคอกนู้นมาอยู่ด้านหน้าก็เลยกันไว้ก่อนคอกนี้จะเป็นโซนตัวผู้
ครับ ครับผมนี่ฮะ
พอเราเริ่ม เลี้ยงมันเริ่มโตขึ้นปุ๊บเนี่ยผมก็จะดูว่าอย่างเช่น ตัวเนี้ยโตกว่าเขา
เนี่ยฮะ
เดี๋ยวผมก็จะเอามายืนตรงนี้เดี๋ยวผมขายนี่ก่อน
อ๋อ
พวกนี้เดี๋ยวเดือนหน้าผมขาย
ก็คือแบบคัดตัวที่แบบสมบูรณ์ออกมาขุนเพิ่ม
ใช่ครับ ใช่ครับ ใช่ครับอีกสัก 2-3 เดือนก็ขายต่อ
พอ พอถึงเวลาแล้วก็ขาย
ใช่ครับ
เนี่ยนะฮะ
เนี่ยเดือนหน้าผมก็ขายเดือนนี้ก็ขายได้แต่ว่าผมว่าจะไว้เดือนหน้าให้สมบูรณ์อีกนิดนึง
อ่า สองตัวนี้ก็คือใกล้ที่จะพร้อมที่จะขายแล้ว
ครับ
นี่ก็ส่งสุรสิงห์ใช่ไหม
ใช่ครับอย่าง2ตัวเนี้ยถ้าผมขายเนี่ย
ครับ
ก็ 80,000 หย่อนๆนะครับ
ต่อตัว
2ตัวรวมกันเนี่ยตัวประมาณเกือบ40,000
อ๋อสองตัวรวมกัน นะ
ตัวผู้2 ตัว
ทีนี้ ต้นทุนในการเลี้ยง
ต้องบอกว่า ของเราเนี่ย คือผมพยายามเน้นอะไรที่มันอาหารที่มันถูกที่สุด
ครับ
ผมพยายามปลูกหญ้าให้เยอะ
ครับ
นะครับ มีหญ้าให้เยอะแล้วให้วัวกิน
ครับ
แล้วอย่างอื่นผมก็ซื้อให้น้อยที่สุด
ตอนนี้เรามีหญ้า กี่แปลงฮะ
เนเปียผมปลูกไว้ที่ซอย14ผมเนี่ยประมาณสัก40 กว่าไร่
ครับ
แล้วด้านตรงนี้อีกประมาณ5 ไร่ก็เกือบ50 ไร่ครับ
เนเปีย40ไร่แล้วกองนี้คือ
เป็นอาหารที่ผมผสมไว้
เป็นอาหารที่ผสมไว้นี่คือพร้อมเสิร์ฟ
คือเป็น ใช่ครับเป็นเปลือกมัน
ครับ
กากมันแล้วก็หญ้าเนเปีย
ครับ อ๋อมีอัตราส่วนไหม
ผมจะใช้ลักษณะคือผมไปทุบเปลือกมันมาสมมติใส่ลักมาเนี่ย5 ตัน
ครับ
กากมัน5 ตัน
ครับ
หญ้า1สาลี่ผม1 เที่ยวก็คือผสมกันหมดเลย
ครับ ครับ
ก็ตักอย่างละตักผมมากองไว้ก่อน
อ๋อ ครับผม
3 ส่วนผมก็ตัก มาผสมกันตักทับไปทับมาครับ
อ๋อโดยใช้รถไถ
3 อย่าง แล้วถ่ายตักใช่
ครับผม
แต่ว่าถ้ามันมีสับปะรดผมก็ใส่สับปะรดไปอย่างนึง
ครับกองนี้กินได้ กี่วันกี่เดือนครับ
กองนี้ประมาณสัก 4-5 วันนะครับ
4-5 วันสำหรับวัว100ตัว
ครับ
เฮียไอ้ที่บอกว่า1คันรถเนี่ยน้ำหนักเท่าไหร่นะ
เฉพาะน้ำหนักอาหารเนี่ยประมาณ
ครับ
4 ตัน 5 ถึง 5 ตันที่ผมไม่เอาต่อเที่ยวนะ
ประมาณ5ตันต่อเที่ยว
ครับ
ต้นทุนเฮีย พี่น้องอยากรู้แน่
เปลือกมันโลละ50 ตังค์
ๆครับ
5 ตันก็ 2,500
ครับ
เปลือกมันก็50 ตังค์เหมือนกันก็ 5 ตันก็
ครับ
2,500 เหมือนกัน 5,000 นะครับส่วนหญ้าเรามีเองก็หนึ่งเที่ยว
ครับ ครับผมหญ้าปลูกไว้แล้ว40ไร่
ครับ ใช่
นะครับส่วนที่ต้องซื้อก็เพิ่มก็คือเนี่ยฮะเปลือกมันล้างกับ
เปลือกมันกับกากมัน กากมันล้างกากมัน
อะไรนะ กับกากมันล้างนะครับ
เอามาผสมกัน
ครับผม
แต่จริงๆมันมีอย่างก็คือ สับปะรดแต่ตอนนี้ไม่มีนะครับโรงงานหยุด
ครับตอนนี้ไม่มีสับปะรด
แล้วก็ปกติผมจะมีฟางเก็บไว้อันนี้ผมไม่ได้หมดแล้วยังไม่ได้สั่งมาเลยผมจะเก็บไว้ด้านบนหมดเลย
ครับ อ๋อ มีฟางเสริมด้วยแต่ตอนนี้ฟางหมดนะฮะ
ใช่ครับ
โอเคครับผม
อย่างกองนี้ก็ ประมาณ5 วันก็หมดแล้ว
5-6 วัน ต่อ
ผมก็ต้องไปเอามาตลอด
นี่คือสองกองนี้คือ
อันนี้เพิ่งผสมเมื่อวานนี้
อันนี้ผสมเมื่อวาน
ใช่ครับอันนู้นอาทิตย์นึงละ
อ๋ออันนั้นอาทิตย์หนึ่งก็คือเราเตรียมไว้
ปกติจะมี3 กอง ใช่ครับ
3กอง
ใช่ครับ
แล้วก็อันนี้ก็เหมือนกับว่าหมักไว้
วนใช่ครับหมักไว้วน
หมักไว้ถึงเวลาก็ตักให้กินได้เลยใช่ไหม
ใช่ครับตักไปปุ๊บผมก็จะโรยอาหารทับอีกทีหนึ่ง
ครับ เฮียเดี๋ยวไปดูตรงนี้อีกทีหนึ่ง
ใช่ครับ
ครับ เนี่ยครับก็วนมาถึงที่แรกที่เราคุยกันแล้วครับพี่น้องครับ ทีนี้ อยากให้เฮียพูด การตลาดตอนนี้ เป็นไงบ้างครับ
ราคาวัวตอนนี้ในกลุ่มเราเองเนี่ยต้องบอกว่าดีมาต้องหลายปีแล้วเพราะเราทำ
ครับ
MOU เรารู้ว่าเราจะขายได้ราคาเท่าไหร่
ครับ
ตัวหนึ่งมันขึ้นอยู่น้ำหนัก
ครับ
เรารู้ว่าเราขายได้เท่าไหร่
ครับ
นะครับผมไม่กังวลเรื่องราคา ในส่วนกลุ่มผมนะครับ
ครับ
เพราะว่าช่วงในราคาวัวตกต่ำผมก็ยังได้ราคาสูงอยู่
ครับ
ตอนนี้ราคาวัวขยับขึ้นมาเราก็ยังราคาเราก็ยังโอเคอยู่
ครับ กำไรต่อตัวเฮียเขาเคยคิดเล่นๆไหมว่าเอาตัวเดียวเลยเนี่ย ต้นทุนเท่าไหร่แล้วขายกำไรเท่าไหร่
ต้องผมเองผม ยังไม่ได้คิดนะแต่ว่า เราพยายามลดคอสทุกอย่างอย่างเช่นแต่ก่อนเนี่ย
ครับ ครับ
ผมมีวัวอยู่ เริ่มจาก 4-5 ตัว
ครับ
ผมก็ใช้หมอผสมเทียม
ครับ
พอเริ่มเยอะ20 30 40ผมใช้หมอผสมเทียมอยู่
ครับ
ผมก็คิดว่าเอ๊ะมันเป็นคอสที่สูงผมก็เลยไปอบรมผสมเทียมเองอย่างน้อยเนี่ยวัว100
อ่า
ตัวเนี่ยผมผสมทีเนี่ย600-700 บาทต่อครั้งติดไม่ติดไม่รู้
ครับ
แล้วเราคำนวณดูผมก็ต้องประหยัดเรื่องนี้ก่อน
ครับผม
พอเราผสมเองได้ปุ๊บเนี่ย พอเราเลี้ยงต้นน้ำแล้วเราผสมเทียมเองได้เนี่ย มันค่อนข้างจะตอบโจทย์
ครับ
เพราะว่าแล้วเราเลี้ยงยังไงให้ได้กำไรเราก็ต้องดูว่าเราจะมีวัตถุดิบอะไรที่ ซื้อน้อยที่สุด
ครับ
เราจะถึงได้กำไรแต่ผมเองผมยังไม่ได้คำนวณว่าอย่างผมขายวัวได้ 38,000 อย่างเงี้ย
ครับ
ผมผสมเอง แล้วผมมันมาเปลืองอย่างลูกวัวมันก็กินนมกินอาหารแล้วอาหารที่เขากิน ก็เป็นอาหารที่ราคาถูกๆแล้วมีในพื้นที่เรา
ครับ
ผมว่าคนที่สนใจเลี้ยงต้นน้ำ ผมว่าถ้าเลี้ยงแบบเนี้ยอยู่ได้ครับ
ครับผมเอาละครับความรู้เต็มอิ่มเลยวันนี้เอาช่วงสุดท้ายเฮียฝากอะไรถึงพี่น้องเกษตรกรมือใหม่หรือว่ากำลังอยากจะเลี้ยงคิดที่จะเลี้ยง มีอะไรฝากสักหน่อยไหมฮะ
ต้องบอกว่า คนที่สนใจเลี้ยงวัวจริงๆเนี่ยอยากให้เลี้ยงตามกำลังเราเลี้ยงโดยที่คิดว่า เงินที่เรามีเนี่ยเป็นเงินออม
ครับ
ผมเหมือนกันผมเริ่มแรกก็คือว่าเราเหมือนเราเอาเงินไปฝากธนาคาร
ครับ
เรามีเงิน100,000เราฝากธนาคารดอกเบี้ยได้นิดเดียวแต่ถ้าเรามีเงินแสนเราไปซื้อวัว2ตัวเนี่ยปีนึงได้ลูกเราได้ลูก2ตัว
ครับ ครับ
ดอกเบี้ยมันจะได้มากกว่าอยากให้คนที่สนใจจะเลี้ยงเนี่ยดูกำลังเราแล้วก็ไปดูหลายๆที่
ครับ
ดูว่า เขาจัดการฟาร์มยังไงทำโรงเรือนยังไงทำรางอาหารยังไง
ครับ
พวกนี้สำคัญที่สุด
ครับผม
นะครับแล้วถ้าผมแนะนำผมก็อยากแนะนำว่า โรงเรือนขอให้ทำที่ประหยัดที่สุดแล้วก็แข็งแรงอย่างผมเนี่ยเหล็กที่ผมใช้เนี่ยผมใช้มือสองหมดเลย
ครับ
หลังคามือสองก็มี ใหม่นิดหน่อยๆที่เราซื้อมาเสริม
ครับเน้นเน้นประหยัดแต่แข็งแรง
อยากให้ทำให้ถูก ใช่ครับเลี้ยงให้เลี้ยงต้องประหยัดก่อนเอาเงินไปลงในวัวดีกว่าแล้วก็อาหารอีกค่อนข้างสำคัญ
ครับผม ครับ ครับ ครับเอาละครับใครพี่น้องที่สนใจ จริงๆอยากจะติดต่อสอบถามเฮียขอพิกัดแล้วก็เบอร์โทรอีกทีนึงฮะ
ครับฟาร์มกอรุ่งเรืองฟาร์มนะครับอยู่ที่ตำบลมะขามคู่อำเภอนิคมพัฒนาจังหวัดระยองนะครับ แล้วก็เบอร์โทรผม 0816239971 ครับยินดีครับโทรมาสอบถามมาพูดคุยได้ นะครับอะไรที่เป็นประโยชน์เรายินดีแนะนำ นะครับ
ครับผมเอาละครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากๆครับผมขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
เนี่ยแหละครับพี่น้องครับวันนี้ความรู้มาเต็มนะครับ ได้อาชีพด้วยแน่นอนนะครับอยู่ได้แน่ๆนะฮะเท่าที่ผมฟังมาเนี่ย ก็คือว่า เขาจะมีการกำหนดให้เรานั่นแหละเราประมาณว่า ทำตามอย่างเป็นรูปแบบรูปธรรมและเดี๋ยวมันจะดีเองนะครับมันจะดีไปเรื่อยๆ นะครับเอาละครับสำหรับคลิปนี้ นะครับขอฝากพี่น้องกด ไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับพูดจาภาษาวัวนะครับเพื่อ จะได้มีกำลังใจทำคลิปดีๆคลิปคุณภาพแบบนี้มาฝากพี่น้องชาววัวทุกคนขอบคุณและสวัสดีครับ